มา วันนี้ได้จักรยานใหม่1คันใช่ไหมครับ เท่เลยขนาดกี่นิ้วเนี่ยคันนี้ ล้อ20นิ้วจอดเดี๋ยวป้าขึ้นท้ายรถให้
เฮ้ยตอนนี้16 นิ้ว ตอนนี้16 นิ้วออกมา
16 นิ้วเหรอ ครับ เป็นไงครับรถอยู่ข้างหลังรถคันใหม่ด้วย
ใช่ครับรถจักรยาน
จักรยานคันนี้เลือกเองเลยนะครับ
ใช่ครับเท่ไหมครับ
เท่ขนาดใหญ่ขึ้นไหมครับ
ใหญ่ขึ้นครับใหญ่มาก
ใหญ่กว่าคันเดิมคันเดิมมัน16 นิ้ว
ใช่ครับ
คันนี้เป็นขนาดเท่าไหร่
รู้ไหมบอกเลยให้นะครับ
ครับ
มันใหญ่เท่ากับล้อรถยนต์เลย
โอ้โห เดี๋ยวเราไปแกะ ชิ้นส่วนแกะพลาสติกนะแล้วก็ลองปั่นดูนะครับ
โอเคครับ
ครับ ครับคันใหม่มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวรอแกะพลาสติกก่อนนะ
เดี๋ยวแกะนะครับ
ครับ โอ้ยเอาจักรยาน3คันตั้งแต่คันแรกมาโชว์ใช่ไหม
ดูคันแรกเลยนะครับ
คันแรกเป็นไงใช้ได้อีกหรือเปล่า
ปั่นไม่ค่อยออกแล้วครับตอนนี้นั่งไม่ได้ได้แต่ตรงนี้
โอ้ ไหนลองนั่ง
พี่นกพี่นก
<laughs> ลองนั่งคันแรกมันเก่าแล้วมันเล็กด้วยใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยวจะปั่นให้ดูนะครับ
คันนี้ซื้อตอนไม่กี่ขวบครับ2 ขวบ
อายุ 1
2 ขวบได้มั้ง
2 ขวบ
2 ขวบ มันคันเล็กไปแล้วเนาะ โอ้ พอไปดูคันที่2ที่ไป
ปั่นไม่ออกเลย
คันที่2เป็นไงก็คือคันที่ใช้อยู่ทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับ
เนื่องจากตอนนี้มันก็เก่าแล้วใช่ไหมและไม่เอกตัวโตด้วยใช่ไหม มันก็ปั่นได้อยู่นะ แล้วคันนี้เป็นคันที่3ใช่ไหม
ครับมีเข็มอันนี้ด้วยครับ
อ๋อเพราะไม้เอกตัวโตขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือเข็มอะไรครับ
โอ้เป็นกระดิ่งแล้วก็เป็นเข็มทิศ
เข็มทิศว่าเราต้องไปทางไหนเหรอครับ
ใช่เป็นกระดิ่งแล้วก็มีเบรก
อย่าบอกว่าถ้าเราไปตามเราอาจจะเจอสมบัติ
แล้วฝั่งนู้น
เอ้ยไปก่อน
ทดลองปั่นคันใหม่ดูนะ ทดลองดูสิครับ สูงไปนิดนึงใช่ไหม ขึ้นได้ขึ้นได้
เอาเลย
เออเห็นไหม ปั่นได้ใช่ไหม
ไปครับแต่ไป
เดี๋ยวก็ชินเองครับ เลี้ยวได้ไหม เลี้ยวได้ไหม ใช่ไหม
ปั่นแรง
เริ่มชินแล้วเริ่มคุ้นแล้ว
กลับไปที่เริ่มต้นก่อน
ชินแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ชินแล้วก็ปั่นได้แล้ว คันใหญ่ขึ้นสนุกขึ้นไหม
ปั่นทางเดียวไว้
มันดีกว่าคันเล็กเนาะ
เฮ้ยแล้วมันมีเข็มทิศด้วยให้เราต้องเลี้ยวเพราะทางตรงมันจะสุดทาง
เลี้ยวได้แล้วเห็นไหม
โอ้
คุ้นแล้วไป คุ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ลองดูตอนเลี้ยวแล้วได้ดีขึ้นแหละ
โอ้คล่องแล้ว ดีใจด้วย คล่องแล้วสิ
ป๊าป๊าเขียนสีแดงมันบอกไว้ให้เราเข้าบ้านแล้วอ่ะ
<laughs> ได้พอแล้วใช่ไหม
ยังไม่อยากเข้า